เราจะเป็นดังแสงแห่งรุ่งอรุณอัลอิสลามที่มีความเข้มแข็งและความศรัทธา
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความเมตตาความปราณีความจำเริญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่าน พี่น้องครับกลับมาพบกันในช่วงประตูสู่ความเมตตาเราจะได้รับความเมตตาได้ก็ต่อเมื่อนะฮะ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารักเรา นี้ประตูกว้างใหญ่ไพศาลที่จะให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารักเรา และเราก็มาต้องมานั่งถามนะครับว่าแล้วจะทำยังไงอ่ะ ชีวิตของเราที่จะได้รับความรักจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะได้รับความพึงพอใจจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นบุคคลที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารักที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดปรานนะ ใน สิ่งที่เราจะต้องพยายามที่จะทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา รักนั่นก็คือ เราต้อง เป็นคนที่ดำรงอยู่เป็นคนที่ดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวไว้นะครับว่าอินนัลลอฮุยุฮิบบุลมุฮซินีน แท้จริงอัลลอฮ์นั้นรักคนที่ดี อัลลอฮ์พี่น้อง คนดีคืออะไรครับ คนดีคือคนที่ปฏิบัติตามคำสอนที่อิสลามได้สอน ปฏิบัติตามในสิ่งที่อิสลามบอก ห่างไกลจากสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลได้ห้ามถือว่าเป็นคนดีของอัลลอฮ์ ถามว่า ในเมื่อ เราเป็นคนดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้ว เราจะได้อะไรหนึ่งได้รับความรักจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สองอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะเมตตาเรา และประการต่อมาถ้าคนดีๆเนี่ย คนรอบข้างก็จะรักเรา คนดีๆผู้คนที่รอบข้างอยู่รายรอบเรา ก็จะรักเรา และคนที่เดินเข้ามาหาเราเขาก็จะเป็นคนดี ที่จะมาคบค้าสมาคมกับเรานะก็จะเป็นคนดีเพราะอะไรครับ เพราะเรานะเป็นคนที่ อยู่ในแนวทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นเส้นทางของคนที่อะไรครับ ของคนที่จะเป็นคนดีเขาก็จะต้องนะฮะ มา ดูแลเราสนับสนุนเรามาคบค้าสมาคมกับเรา ส่วนคนที่ไม่ดีนะครับ เขาก็จะอยู่ในกลุ่มของเขากลุ่มคนที่ไม่ดี ดังนั้นเวลาการที่เรานั้นจะอยู่กับใครจะคบกับใครจะทำอะไรแม้กระทั่งลูกของเรา เราจะ ให้ลูกของเราน่ะเป็นคนดีเราก็จะต้อง ให้ลูกของเราเนี่ยคบกับคนที่ดี นะฮะ เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับพวกเรานะอัลมารอุอะลาดีนคอลีลิฮี แท้จริง นะคนคนหนึ่งจะอยู่ กับศาสนาของคนที่เขาคบด้วย โอ้โหน่าคิดนะพี่น้อง หลายคนทำงาน ที่ที่หนึ่ง แล้วนะ ไม่ได้มีการคบค้าสมาคมกับคนที่เป็น คนดีๆคนที่เป็นมุสลิม ถามว่ากี่ครอบครัวแล้วกี่คู่แล้ว ที่แต่งงานกับคนที่ไม่ใช่มุสลิมเดิม กี่คู่แล้วที่แต่งงานกับคน ที่มาเข้ารับอิสลามอันเนื่องด้วยจากว่าต้องการจะแต่งงานกับลูกของเราแต่งงานกับหลานของเราไม่ว่าคนนั้นผู้ชายหรือว่าไม่ว่าคนนั้นผู้หญิงก็ตามแต่ พี่น้องว่ามีเยอะไหม พี่น้องว่ามีเยอะ ดังนั้น อันเนื่องด้วยจากว่าเราไปยืนอยู่ตรงนั้นท่ามกลางอันนั้นแล้วเราไม่ได้อยู่กับสังคมที่เป็นมุสลิม จริงอยู่กลับมาบ้านเพราะพ่อแม่เป็นมุสลิมแต่ช่วงเวลาที่เราอยู่กับพ่อแม่ช่วงเวลากับเรากับช่วงเวลาที่เราอยู่กับคนนะฮะที่ทำงานกับคนที่อะไรนะฮะร่วมงานกับสถานที่ที่เราไปอยู่ สังคมตรงนั้นเป็นอย่างไร สืบเนื่องให้เรานั้นเป็นคนรักอัลลอฮ์ไหมสืบเนื่องให้เราเป็นคนที่รักท่านนบีไหม ถ้าไม่เช่นนั้นลูกของเราก็จะตกอยู่ในสภาพนั้น ท่านนบีจึงบอกว่า นะฟันซุร ไมยูคอลินจงพิจารณาสักนิดนึง การที่เรานั้นจะคบกับใครคนใดคนหนึ่ง หะดีษนี้ก็อยากที่จะเป็นข้อคิดให้กับเราว่าการที่เรา เรียน การที่เราทำงาน การที่เราคบกับเพื่อน ที่ท่านนบีบอกว่าอัลมารุอาลาดีนคอลีดี คนคนหนึ่งจะอยู่บนศาสนาของเพื่อนของเขา เราคบเพื่อนเพื่อนของเราเอา เรื่องเอาราวในศาสนาไหม ได้เวลานมาดไหม ทำในเรื่องราวที่อัลลอฮ์ส่งเสริมท่านนบีสอนไหม หรือทำตามความรู้สึกที่ตนเองนั้นได้ มีความคิดรู้ได้ปฏิบัติอยากปฏิบัติ ดังนั้นพี่น้องครับ ถ้าหากว่าเรา ยังคบยังอยู่กับคนที่ไม่ดีเราก็จะได้เป็นคนที่ไม่ดี หรือแม้กระทั่งลูกหลานของเรานะ ไปทำงานสถานที่หนึ่ง ลูกหลานของเราก็จะได้อยู่กับคนที่อะไรฮะ กับคนที่ ไม่ได้นะ อยู่ตรงนั้นถ้าคนดีคบกับคนดีอยู่กับคนดีเขาก็จะได้สามีเขาจะได้ภรรยาที่ดี พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่เราเห็นว่าผู้ศรัทธาเนี่ย จะอยู่ตรงไหน ต้องอยู่บนความ ดีบนความนะ ยึดมั่นอยู่ความศรัทธา ดังนั้นคนคนหนึ่งจะเป็นคนดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาจะต้องอะไรครับ การอยู่การปฏิบัติเขาอยู่มั่นคงอยู่กับศาสนา การพูดจาเขาก็อยู่กับเรื่องศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้เวลาอยู่กับงานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบางคนเนี่ยนะ ไม่ได้รู้เรื่องราวแม้กระทั่งกลับไปอยู่ที่บ้าน เปิดโทรทัศน์เปิดอะไรดูเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องราวที่ทำให้หัวใจของเราอยู่กับศาสนาจะเป็นคนดีของอัลลอฮ์ เราบอกว่า ศาสนาของเรานะยิ่งใหญ่ศาสนาของอิสลามเนี่ยเป็นศาสนาที่สูงส่ง นะ วะลายุอลาอะไรไม่มีศาสนาใดที่จะมาสูงส่งกว่าศาสนาอิสลามเรายุคอยู่นี้แต่เราไม่เคยดู นะเรื่องราวที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหะดีษของท่านนบีไม่เคยศึกษาแม้กระทั่งกุรอานบางคนนะยังไม่เคยจับยังไม่เคยแตะ กี่คนแล้วครับพี่น้อง ที่เรียนจบฟัรดูอีนและเขาเรียกว่าคอต่ำกุรอานและจากนั่นแหละไม่เคยจับกุรอานด้วยใจ นะด้วยจิตใจมุ่งมั่นกับอัลลอฮ์มาอ่าน ไม่ได้คิดที่จะมาอ่านกุรอานไม่ได้คิดว่าตัวเองจะต้องมาศึกษา ส่วนเอาไปอ่านในอะไรนะในนมาซเราไม่คิดนะแต่ที่จะหยิบอัลกุรอานขึ้นมาอ่าน ที่จะดูเรื่องราวศาสนาพี่น้องกี่มากน้อย น่าคิดนะ เพราะอะไรครับพี่น้อง ถามว่าทำไมเราต้องเป็นคนดีเพราะเราเป็นคนดี ต้องเป็นคนดีในสายตาของ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงเราจะได้เป็นคนที่ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าดีในสายตาของมนุษย์ได้ไหม ถ้าเป็นคำถามนี้เราก็ต้องมานั่งคิดว่า ในสายตาของมนุษย์เนี่ย มันเป็นนะในสายตาของอัลลอฮ์ด้วยหรือเปล่า ถ้าเป็นในสายตาของมนุษย์อย่างเดียวแต่อัลลอฮ์โกรธกริ้ว เราห้ามที่จะ ปฏิบัติอันนั้นหรือจะกระทำอันนั้นถึงแม้ว่ามนุษย์จะพอใจก็ตามแต่ แต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่พอใจ เช่นนะฮะ บางคนช่วงนะ ปีใหม่ไปฉลองเฉลิมกับคนคนต่างดีใจคนคนนี้ดีนะไม่อะไรนะไม่ถือเนื้อถือตัวมาอะไรครับมาร่วมนะกิจกรรมฉลองวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เป็นยังไงครับ ผู้คนก็ดีใจ ทุกคนก็ปลื้ม แต่ถามว่าในสายตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราทำถูกต้องไหม อิสลามมีการฉลองวันนะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไหม น่าคิดนะ แล้วอะไรฮะแล้วบางคนล่ะอาจารย์เขามีดูอามีดอ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วย อัลลอฮ์เราก็ต้องไปดูว่าไอ้ที่เขาทำน่ะนะ มีหะดีษต้นไหนนะที่บอกไว้นะไม่ต้องเอานบีหรอกเอา ซอฮาบะห์ท่านไหนได้ทำเอาไว้บ้าง ถามว่าปีใหม่ทุกๆปีทุกๆปีณบรรดาซอฮาบะห์ มีไหมมีสมัยนบีมีไหมขึ้นฮิจเราะห์ใหม่มีไหมมี แต่ถามว่าท่านนบีเคยเฉลิมฉลองอันนี้ไหม มีดูอาต้นนั้นไหม มีการละหมาดอย่างนั้นทำอิบาดะห์อย่างนี้ไหมในวันนั้น อัลลอฮ์ให้เรานั้นน่ะได้อะไรฮะ วันเวลาผ่านเปลี่ยน ผลหมุนเวียนเปลี่ยนไป แต่ถามว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เรายึดเป็นสรณะยึดถือ <coughs> ในเป็นแบบอย่างเนี่ยได้ทำอะไรเอาไว้ในวันสิ้นปีและในวันเริ่มปี เราก็ต้องไปดูอัลลอฮ์เราไปดูแล้วอ้าวอาจารย์ มันไม่มีนะอ้าว ไม่มี ไม่มี อ้าวไม่มีแล้วเราปฏิบัติไม่ได้นะ เราทำไมไม่ทำล่ะ ประเพณีเขาทำกันทั่วไปคนส่วนใหญ่เขาทำกันทั่วไปและเราไม่ปฏิบัติกันเหรอ เราก็ต้องมาคิดเราก็ต้องมาดูว่าอัลลอฮ์เราดูนะ ฮะ ว่าอะไร ว่าสิ่งเหล่านี้นะปฏิบัติอิสลามได้สอนให้เราปฏิบัติไหม ได้ใช้ให้เราปฏิบัติไหม ถ้าไม่มีอัลลอฮ์นะ เราทิ้งไป เพราะเขาอะไรนะต่างศาสนิกเขามีการที่ก็พิธีกรรมของเขาเขาสวดข้ามปีหรือว่าอะไรก็ตามแต่ เราจะมีเหมือนกับเขาได้ไหมนะนี่เราก็ต้องมานั่งคิดว่า เราต้องทำให้อัลลอฮ์นะ รัก ในการที่เราเป็นคนดีของใคร ของอิสลามของ มุสลิม ขอบเขตอิสลามปฏิบัติได้แค่ไหนเราก็ต้องทำนั้นพี่น้องครับเราต้องเป็นคนดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถามว่าคนดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้เป็นคนดีของอัลลอฮ์ เราปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์แล้วหรือยัง นมาซของเราครบไหม การบริจาคของเรานะทำอยู่เป็นประจำหรือเปล่า นะเราเคยตักเตือนลูกของเราไหมให้นมาซเราเคยเชิญชวนลูกของเราไหมให้ทำความดี เมื่อลูกกระทำผิดลูกทำไม่ถูกลูกนะอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรล่ะลูกมีความคิดเบี่ยงเบนไปไม่ใช่เพศที่อัลลอฮ์ได้กำหนดให้เนี่ย เราเคยบอกลูกอะไรนะสอนลูกไหม บางคนนะฮะจะมีคนถามว่าอาจารย์ นะ ถ้าเขาอัลลอฮ์ตอนเนี้ยนะไอ้คนที่เป็น แบบเนี้ยนะไม่ได้ตามเพศที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดให้แก่เขาเนี่ย นะ มันหาเลี้ยงฉันดีกว่าไอ้คนที่อะไรนะไอ้คนที่มันนะ อยู่ในเพศของมันนะ อัลลอฮ์พี่น้องต้องแยกให้ออก ต้องแยกให้ออกว่าอันนั้นน่ะเขาทำหน้าที่ถูกต้องแล้ว แต่ถามว่าการที่ ปฏิบัติตัวแบบนี้อัลลอฮ์พึงพอใจไหม เราก็ต้องมาแยกประเด็นให้ถูก ไม่ใช่เหมาว่าแค่เลี้ยงดูก็นะมันก็ถูกต้องแล้วไม่ใช่ คนเลี้ยงดูพ่อแม่อันนั้นเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้อง แต่ลูกปฏิบัติเบี่ยงเบนทางเพศนะฮะ ไม่ ปฏิบัตินะหรือว่าไม่ทำตัวตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดเพศให้แก่เขา อันนี้คือสิ่งที่อัลลอฮ์นั้น นะกำหนด ให้แก่เขา ในอะไรครับ ในสิ่งที่เขาเลือกไม่ได้ ในสิ่งที่เขาเลือกไม่ได้เขาเรียกกอฎอกอดัรของอัลลอฮ์ กอฎอกอดัรมีสองประเภทหนึ่งเราเลือกได้กับเราเลือกไม่ได้ หน้าตาแบบนี้แบบผมเนี่ยถามว่าเลือกได้นะไม่ได้ อัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละฮ์อัลลอฮ์ให้แบบนี้ เลือกไม่ได้ นะเลือกให้เป็นผู้ชายได้ไหมไม่ได้เลือกให้เป็นผู้หญิงได้ไหมไม่ได้ เลือกให้อะไรนะฮะให้มีแขน ขาด้านนึงเนี่ยมีสองอันได้ไหม ไม่ได้ ดังนั้นเมื่อเราเลือกไม่ได้อัลลอฮ์กำหนดให้เราแบบนี้อัลฮัมดุลิลลาห์เลือกให้เป็นเพศชายอัลฮัมดุลิลลาห์ฉันมีความสุขในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้เลือกให้ฉัน เลือกให้เป็นเพศหญิงอัลฮัมดุลิลลาห์ฉันมีความสุขในการที่ทำ ที่ให้ฉันมีเพศนี้แล้วก็ปฏิบัติตามนะคำที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกได้สอนไว้ดังนั้น อัลลอฮ์จะรักคนดีดีคือดีในสายตาของอัลลอฮ์อย่าดีในสายตาของมนุษย์ถ้าเราดีในสายตาของมนุษย์ แน่นอนครับ วันหนึ่งเมื่อมนุษย์ไม่พอใจ เขาก็จะไม่สนใจเรา แต่ถ้าหากว่าเราดีในสายตาของอัลลอฮ์ เราเป็นคนที่นะฮะ ดีในสายตาของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะเพิ่มพูนความ ดีให้กับเราเพราะเราใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ พี่น้องครับ การเป็นคนดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายากไหม ต้องถาม เป็นคนดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายากไหม การเป็นคนดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องไม่ยาก ปฏิบัติตามคำสอนคำสั่งที่อัลลอฮ์บอกไว้ ถ้าเราทำไม่ดีล่ะอัลลอฮ์บางทีต้องอะไรนะต้องแอบต้องซ่อนต้องอะไรนะไปตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้เพื่อที่จะไม่ให้ใครเห็นว่าเราทำชั่วเราทำสิ่งที่ไม่ดี อยากบอกให้เราว่าเราเป็นคนดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากันเถอะ แล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเมตตาเราจะเมตตาของเราทั้งในดุนยาและจะเมตตาเราในอาคิเราะห์หวังไว้ว่าวันนี้เราเป็นคนดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับอะไรบ้างเราสำรวจตัวเองวันนี้นะอยู่ดี ประตูสู่ความเมตตาต้องจากลากับท่านพี่น้องไว้เพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
เราจะเป็น ดังแสงแห่งรุ่งอรุณอัลอิสลามที่มีความเข้มแข็งและความศรัทธา